เอาเพื่อน
สวัสดีค่ะ พบกับช่องบัวตองบัวล Channel แล้ววันนี้พบกับอองลี and บัวตองไม่ต้องสงสัยทำไมวันนี้เราใส่เสื้อกีฬาเพราะว่าเมื่อคืนเรายังไม่ได้อาบน้ำ <laughs> ถ้าไม่บอกใครนะ อันนี้เป็นของซันนะทุกคนเรามารีวิวของซันอยู่นี่
โอ้ ประมาณหนึ่งพันหนึ่งแสนหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท โอเค
อันนี้นะ ทุกคนดู เออมัวแต่มัวแต่ทำอะไรนี่อยู่ได้ แล้วแล้วเราก็จะแกะกันด้วยมีดเลยนะ ไม่ใช่มีดคัตเตอร์
เอามือออกก็ได้ แกะเทปออกมาจากมือก็ได้ ฮะแกะ
เสียงได้อึ๊ชอ่ะได้ละ
แกะเทปออกมาได้
อันนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะแกะมาดู มันเป็นสีอะไร ให้ทายทุกคน มันมีสีเขียวฟ้าม่วงแดงน้ำเงินอ่ะ นี่เราได้สีฟ้า ข้างในก็ไม่มีสายชาร์จมาให้นะ เพราะว่า เราบอกพนักงานว่าเรามีสายชาร์จอยู่แล้ว เป็นสายชาร์จของ สิบสี่ Pro Max คือ สิบสี่ Pro Max ก็ได้เหมือนกันนะ สามารถชาร์จได้ เดี๋ยวเราจะเปิดดู หนึ่ง สอง ติ๊ดติ๊ดนี่ไงทุกคนได้แล้วเนี่ย นี่เราต้องกดรหัสก่อนนะ แต่เราไม่รู้รหัสอ่ะ เดี๋ยวเราตั้งรหัสดีกว่า เข้า YouTube ติ๊ง แล้วก็หน้าเต็งกา กูหน้าเต็งกาแล้วเนี่ยกูเดซาตาบีดี
อะไรวะ
อันนี้เราก็กดรหัสกันนะ ตูตู้ตูตู้ตูตู้ตู นี่นะทุกคนรหัสเรา ตูตู้ตูตู้ตูตู้ตู อันนี้ไม่ใช่รหัสจริงนะ รหัสจริงคือแปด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 พูดเล่น ใครจะไปบอกรหัสคนเองล่ะ เดี๋ยวมันก็มีคนล็อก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  กล้องด้านหลังก็จะเป็นเล็ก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 มากเลย เดี๋ยวเรา
เอากล้องอะกล้องข้างหลัง กล้องหลังจะถ่ายรูปยังไง
ก็ดูนี่ดิ อ่ะ อย่างนี้นะ เลื่อนขึ้น กดถ่าย นี่ไงกล้องทุกคนดูอองลีบอกว่าไม่มีกล้อง และสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้า มาบ๊ายบายก่อน คลิปหน้าอยากให้ทำอะไร ก็เม้นมาใต้คลิปได้เลยนะ
โอเค กดจบ
คลิปหน้าอยากให้เรารีวิวอะไรที่เราทำเองจากกระดาษก็เม้นมาใต้ลิงก์ เม้นมาใต้คลิปได้เลยนะ เม้นมาใต้ลิงก์อะ โอเค บ๊ายบาย